อันนี้คือหัวหน้าทีมทีมหนึ่งนะครับ คุณแชมป์คุณเดงนะครับนัตตี้สองนะครับน้องสองมาเสมอนะครับอ่านี่ทีมหนึ่งส่วนทีมสองนะครับนำทีมโดย น้องพลอยขาหมูตอกซุ่มนะครับตัวนี้นะครับน้องนิกนะครับน้องปู แล้วก็ไอบอลจอมขี้โกงนะครับ แล้วก็ศักดิ์เดียวดายนะครับ แล้วก็น้องตอกใหญ่นะครับ
เป็นเกม หัวท้ายตายก่อนแต่ ในทีวีเราจะเห็นเขาตายทีละหนึ่งคน แต่วันนี้เราจะให้ตายทีเดียวหัวสองคนท้ายสองคน อ่าทีมไหนเหลือคนเยอะสุด คนนั้นคือผู้ชนะ เข้าใจใช่หรือไม่ อ่าเพราะนั้นถ้าเกิดเข้าใจกันแล้วไปหยิบเก้าอี้มาคนละหนึ่งตัวครับ ทุกคนพร้อมไหมฮะขอเสียงด้วย อ้าวถ้าพร้อมแล้ว music
จะนั่งถึงพรุ่งนี้เลยเหรอคะ
กูจะพูดเลยนะฮะเพื่อทำให้ทุกอย่างมันเร็วขึ้นนะฮะตอนนี้เหลือพวกมึงกันสองคนแล้ว โอเคป่ะ เหลือพวกมึงกันสองคนแล้วมันอาจจะรู้สึกว่ากูหลอกแต่จริงๆมันพูดจริงๆนะ กูพูดจริงเลยเหลือมึงกันสองคน เหลือมึงกันสองคน แต่กี้มันเสมอนี่ใช่ไหม ทีมสีขาวสองทีมสีดำสองเพราะฉะนั้นเราจะตัดสินกันด้วย พัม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  ทีมที่มีเงินมากที่สุดแพ้ เอาเงินมารวมกันเลยครับเงินมารวมกันเลยครับ เงินมารวมกันเลยครับ อย่าอย่าใครมีเงิน ใครมีเงิน ใครมีเงินครับใครมีเงินครับครับครับมีนะแพ้ครับเออ มามีได้ยังมีได้ยัง มียัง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 ไม่มีถ้าบอกว่าเกมนี้สีดำเป็นฝ่ายชนะ โอ้โหมันหักมุมมาจริงๆเลยไม่น่าเชื่ออุตส่าห์ลุกขึ้นมาเสมอกันนะ เออ โอเค โอเค เออพอบอกว่าทีมไหนมีเงินมากที่สุดสีนัดหน้าหน้านัดเปลี่ยนทันทีเลย โอเคอ้าวเข้าสู่เกมต่อไปครับ พร้อมที่จะไปต่อกันหรือยังครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะไปต่อแล้วเกมต่อไปที่เราจะเข้าแข่งขัน ส่งตัวแทนมาทีมละสามคน ทีมละสามคนเราจะเล่นเกม โทรศัพท์มรณะโอ้โห สามคนไหนที่ไม่เกี่ยวข้องไปนั่งรอเลยครับสามคนไหนไม่เกี่ยวข้องไปนั่งรอเลย เออ สามคนไหนไม่เกี่ยวข้องคนไหนไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอ่ะนั่งรอเลยลูกสาวนั่งรอเลยครับขอมือเลยครับขอมือเลยฮะ
ทีมนี้ใครคะทีมนี้ใคร สามคนนี้นะเออผู้เข้าแข่งขัน
อ่า อ่ะสามคน อ่า
ใจเย็นอย่าตีกันใจเย็น
เอายังเอายังอ่าทีมละสามคน อ่าสามคนไหนที่ไม่เกี่ยวข้องไปนั่งรอเลยครับสามคนไหนไม่เกี่ยวข้องไปนั่งรอเลย อ่าอ่าพร้อมนะฮะพร้อมนะครับกติกาก็คือ ในหกคนนี้ใครโทรมาคนแรก ตาย โทรมาคนสุดท้าย ตาย เพราะฉะนั้นจะเหลือผู้โชคดีอยู่แค่สี่คนเข้าใจใช่หรือไม่ ถ้าเข้าใจเดี๋ยววันนี้เราจะให้ทุกคนเอาโทรศัพท์ตัวเองโทรไปหาคนที่บ้านแล้วบอกเบอร์พี่โอ ถ้าเข้าใจกติกาแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาญาติได้เลยมีเวลาสองนาทีเท่านั้นนะครับสองนาทีเท่านั้นนะฮะเออเอาโทรศัพท์พี่โอจด
เติมเติมตังค์ให้ผัวก่อนได้ไหม โอ้ย
เฮ้ยยังไม่
เอาได้ต่อไป
ไม่รับ โอ้ยยังไม่รับ
เหลือเวลาอีกสามสิบวินาที
ฮัลโหล เอ็กฟังเขานะ
สามสิบวินาที
เดี๋ยวเองนับหนึ่งถึงสามสิบแล้วค่อยโทรหาเขาได้ยินปะ
อ่าสามสิบวินาทีสามสิบวินาทีสุดท้าย
เขาเขาเติมเงินให้แล้ว สามสิบนะนับนับหนึ่งถึงสามสิบนะ
อ่าจัดเลยจัดเลย
โอเคไหมโอ้ยเล่นเกมแป๊บนึง
อ่า
ก็ต้องโทร
อ่ะ
มา
โทรศัพท์พี่หมอ
เบอร์พี่โอ
พี่หมอโทรศัพท์พี่หมอ
เบาเสียงหน่อยเบาเสียงหน่อย
อ่า
เบอร์อะไรพี่โอเบอร์อะไรคะ
เออจับเวลา
เบอร์อะไร
จัดเลยจัดเลย เหลือเวลาอีกสามสิบวินาที สามสิบวินาที เปิดซาวด์ดนตรีหน่อยครับ
ตายหาแล้วลืมบอกว่ากี่นาทีด้วย บอกมันว่าเธอเธอเธอโทรหาฉันหน่อยนะเธอเธอเธอเข้าห้องน้ำนี้ใช่ไหม
เออ
แม่จะอ่านไลน์ก็เหอะหลับแล้ว
ขณะนี้เครื่องได้เปิดทำการแล้วเปิดแล้ว
พี่โอเอาไมค์จ่อไว้ที่ตูดโทรศัพท์นะครับพอเสียงโทรเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันคนโทรเข้ามาคนแรกตายคนสุดท้ายตาย
นั่งจ้องโทรศัพท์กันหมดเลยโอ้ใจจดใจจ่อ
เฮ้ยมีคนโทรเข้ามาแล้วนะเนี่ย
เออ
มาแล้วฮัลโหลครับ
โอ้ย มีคนให้โทรมาเบอร์นี้ โอ้ยมีคนให้โทรมาเบอร์
ใครให้โทรมาครับ ใครให้โทรมาครับ
ไม่ทำไมรีบโทรจังอ่ะ
จะคุยกับนัทใช่ไหมครับ
อ่าคุณนัทคุณนัทมีอะไรจะคุยกับคนที่ให้เบอร์ไว้ไหมครับ
ฮัลโหลเพื่อนรัก
ลงมีคนลงแล้ว
เรื่องไม่เป็นไร
ฉันลืมบอกว่าให้เธอโทรมาอีกห้านาทีหกนาทีฉันรีบ
เออ
เงินรางวัลตั้งเจ็ดหมื่นบอกเขา
เงินรางวัลเจ็ดหมื่นนี่หายไปกับพริบตาเลยโทรโทรมาคนแรกเลยเนี่ย
ไปเลยมา
ฮัลโหลครับ
ค่ะขอสายน้องบอลค่ะค่ะขอสายน้องบอลค่ะ
เคยเคย
เออ
ฮัลโหลครับขอสายใครครับ
ฮัลโหลขอสายเมื่อกี้ประกันบอกว่าอะไรบอกว่าพี่โอครับ
ครับไม่ใครให้โทรมานะครับ
ประกันครับ
ใครให้โทรมานะครับ
ประกันครับ
ไปไหมเดี๋ยวเรา
มาแล้ว
มาแล้ว
ฮัลโหลอยากพูดสายกับใครครับ
ขอผู้สายครับสองครับขอผู้สายครับสองครับ
สองนะครับคุณสอง
เราโทรไปเพราะว่าให้กูเห็นอย่างนี้ เพื่อนมึงว่าไงอ่ะ
ให้กูเห็นอย่างนี้
ให้โทรหาเบอร์ใคร
สิ่งที่จะบอกก็คือ ผู้ชนะอยู่ไหนครับ อยู่ในแผ่นป้ายเรียบร้อยแล้ว คนที่จะชนะเกมนี้อยู่ในแผ่นป้ายเรียบร้อยแล้ว อ่าเหลือนาทีสุดท้ายนะถ้าไม่โทรมาขออนุญาตเลยแล้วกันอ่ะ
มึงไม่น่าส่งคนไม่น่าเชื่อถือมานะไอ้เหี้ย
ไม่น่าเลยพี่กองหนูไม่น่าเลย นะอ่ะสองนาทีครึ่งแล้ว สองนาทีครึ่งแล้วนะครับสามสิบวินาทีสุดท้ายนะครับก็ทำให้ตามครบกำหนดเวลา นะครับครบกำหนดเวลาเดี๋ยวเราจะมาเปิดแผ่นป้ายกันแผ่นป้ายไหนวะเออแผ่นป้ายมานะฮะทุกคนเป็นสักขีพยานนะครับทุกคนเป็นสักขีพยานนะฮะสิบห้าวินาทีสุดท้าย สิบห้าวินาทีสุดท้าย สิบห้าวินาทีสุดท้ายโทรมาแม่โทรมาแม่ โทรมาแม่
โทรมาแม่ โทรมาแม่
โอ้ย
บอกมีใครโทรมา
สอง หนึ่ง
ตอนนี้โทรมาไม่ได้แล้วนะจบ
ตอนนี้โมฆะนะโมฆะนะอ่ะพร้อมไหมฮะเป็นสักขีพยานร่วมกันผู้ชนะในเกมนี้เมื่อกี้เราตัดสินกันไม่ได้ใช่ไหมมันไม่มันไม่ smooth ใช่ไหมอ่ะดูฮะ ดูฮะ
ใครมีคนโทรมาคนที่สามได้คะแนน ขณะนี้ เราได้รวบรวมคะแนนแล้วสีดำได้ไป สองคะแนน ทั้งสองทีมล้วงทีมละห้ารอบเท่ากับหนึ่งคน ล้วงห้าครั้ง ใครได้สีเหลืองจำนวนเยอะที่สุดเนี่ยกูได้แล้วเห็นไหมล้วงมาครั้งแรกเลยได้สีเหลืองใครได้มากที่สุดภายในห้ารอบทีมนั้นชนะจบล้วงเสร็จแล้วก็ถือไว้ ทุกคนถือไว้หมดเลย
แล้วเดี๋ยวเข้ามาใส่ใหม่พอจบจบรอบแล้วก็มาใส่ใหม่จบรอบแล้วก็มาใส่ใหม่จนกว่าจะครบห้ารอบทีมไหนได้สีเหลืองมากที่สุดก็คือทีมนั้นชนะไป
แล้วเดี๋ยวเราใส่ เดี๋ยวนะใครจะเริ่มก่อนไปที่ชื่อก่อนเลย
จุ๊บเลยจุ๊บเลยจุ๊บเป้า
อ่า มา มา
ปิดตาล้วงนะฮะ
ปิดตาล้วงเลย
ปิดตาล้วงนะครับปิดตาล้วงนะฮะ
อ้าวล้วงไป แชมเปี้ยนได้ล้วงก่อนถือว่าได้เปรียบนะครับล้วงก่อนถือว่าได้เปรียบ
ยังไม่ปิดตาเลยอ๋อจะปิดตาตอนล้วงเหรออ๋อโอเคโอเค
อ้าวล้วงขึ้นมา ใช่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 
ล้วงเยี่ยมเลยนะ น้องพลอย
อ้า
น้อง
ว
พลอยมาครับน้องพลอยมา
อ้าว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 อุ๊บอุ๊บอุ๊บเฮ้ย เออ อ้าวอ้าวอ้าวโอ้โอ้
เปิดตาได้
เออ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งยังไม่ได้คะแนนเอาทำมันใส่ครับทำมันใส่ครับ
ยังไม่ชนะยังแค่หนึ่ง เออ
นี้สีขาวเริ่มแล้วใช่ไหมตอนนี้สีดำเริ่มก่อนบ้าง
อาสีดำมาเริ่มก่อนมึงไม่ต้องเป่าแล้ว
ปิดตาเลยปิดตาเลย
เออ
โอ้ย
อยู่ดันอยู่ดันมากเลยเนี่ยจริงจังมาก
เฮ้ยเฮ้ยเปิดตาดูด้วยเปิดตาดูด้วย
มามามา
ไม่นะเนี่ย
มามามาเออไม่เยอะตลอด
โอ้ยหยิบเดียวเลย สองลูก ตัวเองแหม เล่นชอบลางนะเนี่ย มามา เราไปไม่ต้องถือไว้เลย แหม ปิดคำที่มึงถนัดจริงๆเลยนะ ปิดละคำไม่ถนัดจริงๆ เฮ้ยไอ้สัตว์นี่เหรอ สองแล้วนะอย่าให้เขาห้าก่อนนะ เขานำไปสองแล้วนะ ว่าอย่างไร ลงเลยนะ
ก้าวเท้าก้าวเท้าไหนจากบ้านกันเนี่ยสีขาว
โอ้โหเฮ้ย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 
เฮ้ยแล้ว เออเขามาจริงเลย
เขาสามแล้วชนะแล้ว ประกาศคะแนนผู้ชนะหน่อย
มาถ่ายอารมณ์เสีย
เล่นมาสามเกมสามคะแนนนี้ สีดำเป็นได้ถึงสามคะแนน ถือปืนถือปืนแล้วพกผ้าคุณก็ได้พานเข้าป่าล่าหมูป่า สองหนึ่งหนึ่ง แม่งเปลี่ยนไปสามท่ายังไม่โดนสักเม็ดเลย
ลุย กูจมูกไว้ เขียนเขียนเขียน อะไรนะ อะไรนะ